วัดบึงวังยาว ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์ภายในวัด ในวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งตรงกับวันขึ้น แปด ค่ำเดือน สิบสอง กำหนดการเวลา แปดนาฬิกา ตั้งองค์กฐิน เวลา เก้านาฬิกา เก้านาที เริ่มพิธีทอดถวายองค์กฐิน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ พระอธิการ หรือหลวงพ่อบุญทัน อัตตกาโม เจ้าอาวาสวัดบึงวังยาว โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม หก สาม หก จึงขอบอกบุญมายังท่าน